สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงบทเรียนจากตลาดหุ้นไทยในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสำหรับบทเรียนในปีนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างเราไปรับฟังกันเลยครับทุกคน ข้อแรกนะครับสำหรับบทเรียนในปีนี้อะไรที่รายย่อยสนใจเยอะๆ นั่นคือหายนะนะครับ ตัวอย่างเช่นหุ้นปั่นถ้าใครเร็วหนีเป็นหุ้นแบบนี้สามารถทำกำไร พอได้กำไรแล้วก็ปาทิ้งได้ ถ้าใครเทรดเร็วหนีเป็นซื้อได้ แต่ถ้าใครหนีไม่เป็นไม่ยอมตัดขาดทุนในจังหวะที่แพ้เนี่ยจะมีโอกาสติดดอยแล้วก็สูญเสียหนักมาก เพราะฉะนั้นนะครับ อะไรที่รายย่อยสนใจเยอะๆให้ระวังไว้นะครับ ข้อที่สอง ได้ตอนตลาดขึ้นคืนกำไรตอนตลาดลง เพราะไม่ยอมหนี ถ้าเป็นการเก็งกำไรเนี่ยเทรดบนหุ้นขาขึ้นนะครับ เงื่อนไขคือยกไฮยกโล ถ้ากราฟไม่ทำเงื่อนไขนี้นะครับ เราควรหนี เพราะถ้าไม่หนี ยื้อดื้อดึง กำไรของคุณที่ได้มาในช่วงต้นปีเนี่ยก็จะคืนตลาดไปทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปเป็นข้อสองก็คือตอนขึ้นเอากำไรให้เยอะ แล้วก็ตอนลงรีบหนีนะครับ เพราะว่าถ้าตลาดลงเนี่ยอะไรก็เอาไม่อยู่นะครับหนีเอาไปก่อนตลาดดีค่อยกลับมาเทรดนะครับ ข้อที่สามนะครับ บทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่หลายๆคนเจอนะครับ ก็คือไม้หรือว่าออเดอร์ที่เรามั่นใจสุดขีดเนี่ยมักจะเป็นไม้ที่คุณขาดทุนหนักเสมอ ในบางครั้งหุ้นเป็นขาขึ้น คุณก็เข้าไปเทรด พอเทรดพอเริ่มได้กำไร คุณก็จะออกออเดอร์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะคิดว่ารอบนี้แหละเป็นเวลาที่คุณจะรวยแล้ว และไม้สุดท้ายที่คุณมั่นใจที่สุดนั่นแหละครับ คือไม้ที่พัง เพราะไม้นี้เนี่ยมันจะเป็นไม้หรือว่าเป็นออเดอร์ที่ใหญ่ที่สุดของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเทรดไม้ให้สม่ำเสมอก็ดีนะครับ ข้อที่สี่ ถ้าตลาดไม่ดีถือเงินสดแล้วอยู่เฉยๆก่อนก็ได้ บางคนอาจจะบอกว่าการถือเงินสดเนี่ยจะไม่เสียโอกาสใช่ไหม จะไม่เสียโอกาสในการทำรอบหุ้นใช่ไหมนะครับ แบบนี้จะโดนเงินเฟ้อกัดกินเอานะ ในมุมมองของผมนะครับ การถือเงินสดเป็นการซื้อโอกาส เพราะการที่จะได้กำไรคำใหญ่ๆ แบบว่าได้กำไรเยอะๆมากๆเนี่ย เซ็ต Index ต้องอยู่โซนล่าง แล้วเราถือจากจุดนั้นขึ้นมาข้างบน แบบนี้จะทำให้คุณได้กำไรเยอะ ถ้าหุ้นลงหนักนะครับ ในกรณีที่หุ้นลงหนักแล้วลงไปเรื่อยๆ รอให้พายุสงบก่อน รอให้หุ้นหยุดลงก่อน แล้วค่อยหาจังหวะเก็บหุ้นนะครับ แต่ว่าคำแนะนำของผมคือตอนเก็บหุ้น อย่าซื้อหุ้นในตอนที่มันเป็นขาลง ถ้าเป็นไซด์เวย์กับเริ่มกลับตัวแล้วได้ แต่ขาลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าต่อให้มันถูกก็จริง แต่มันถูกกว่านี้ได้อีกนะครับ ข้อที่ห้า ตลาดปีนี้นะครับ เท่าที่ดูโดยรวมเนี่ย ตลาดไม่ค่อยดี เทรดค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยทรงๆ แล้วก็เศรษฐกิจไม่ดี มีข่าวเพิ่มดอกเบี้ย หรือข่าวอื่นๆเนี่ยดูแย่ไปหมดนะครับ การรอคอยให้เป็นคือสิ่งที่สำคัญ หาจุดเข้าที่ได้เปรียบนะครับ ถ้าหุ้นไม่ย่อเราไม่ต้องซื้อ จุดเข้าไม่ได้เปรียบ เราก็ไม่ต้องเอานะครับ ถ้าสังเกตข้อผิดพลาดดีๆนะครับ ใครฝืนกฎเนี้ย total รวมของปีจะไม่ค่อยดีขาดทุน เพราะถ้าไล่ราคาแล้วหนีไม่เป็นคุม loss คุมการขาดทุนไม่ได้ ก็จะโดนหนักนะครับ ถ้าไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยซื้อไปเรื่อยๆ จะกลายเป็นคนที่ซื้อแล้วคล่อมจังหวะตลอดเวลานะครับ แบบว่าคุณซื้อแล้วมันลง พอคุณขายปุ๊บแล้วมันขึ้น ถ้าใครไปไล่ราคาจะเป็นแบบนี้จนหน้ามืด จน mindset พัง จนเสียความมั่นใจไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอารมณ์ไม่ได้ จังหวะไม่ได้ ไม่ต้องไปพยายามไล่ราคา เพราะถ้าคุณไปไล่ราคาเมื่อไหร่เนี่ย คุณจะเทรดคล่อมจังหวะ และความมั่นใจคุณจะหายนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่หก ข้อนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งข้อที่ผมอยากย้ำกับทุกคนมากๆก็คือ money management ให้ดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะ day trade run trend วี ไอ หรือว่าสไตล์ไหนก็ตามนะครับ ทำยังไงก็ได้ อย่าให้เงินหมดหรือขาดทุนเกินจำเป็น เพราะถ้าเงินหมดหรือว่าเงินทุนเหลือน้อยเนี่ย โอกาสที่คุณจะกลับมาเนี่ย หรือว่าแบบถ้าเงินไม่มีอ่ะ จังหวะมาคุณจะไม่มีเงินซื้อหุ้น และคุณจะคว้าโอกาสนั้นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเหลือเงินสดไว้บ้าง ในหุ้นบางตัวที่มีโอกาสซื้อ เราจะได้สามารถเหลือเงินไว้ซื้อหุ้นตัวนั้นได้นะครับ นอกจากหกข้อนี้ยังมีข้ออื่นๆอีกมากมายนะครับ ทุกครั้งที่คุณผิดพลาด คุณเสียเงินได้ เสียใจได้ แต่คุณต้องไม่ปล่อยผ่าน ต้องจดทุกข้อผิดพลาดไว้ แล้วห้ามทำซ้ำอีก คนเรานะครับ ยังไงก็ไม่กล้าทำเรื่องผิดพลาดด้วยเหตุผลเดิมๆถึงพันครั้งแน่นอน เพราะว่าคุณผู้ฟังเนี่ยจะสามารถเรียนรู้จากข้อผิดพลาดได้ก่อน แล้วก็จะไม่กลับไปทำซ้ำแบบเดิมอีก ที่แชร์มาทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งกว่าคนอื่นในตลาดแต่อย่างใดนะครับ ในทางตรงกันข้าม ผมนอบน้อมต่อตลาดด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าถ้าตลาดลงยังไงเราก็ฝืนกระแสตลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของตลาดต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตลาดลงแบบนี้ผมหลีกทางให้ตลาดผมก้มหัวให้ตลาดยอมแพ้ให้ตลาดไปเลย ไว้ตลาดกลับมาตลาดดีค่อยกลับเข้าไปซื้อใหม่นะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยถ้าคุณอยู่รอดในตลาดได้ถึง ยี่สิบ ปีไม่ไปไหนก่อน และตั้งใจศึกษาไปเรื่อยๆ ให้เห็นรอบวัฏจักร ถ้าคุณอยู่ครบ ยี่สิบ ปี ยังไงคุณก็รวย สุดท้ายนะครับ คุณจงรักษาตัวเองในวันที่ตลาดไม่ดี และในวันที่ตลาดดีรอบหน้าที่มันเป็นขาขึ้น ก็ขอให้พอร์ตของคุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ กันทุกคนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ